หน่วยที่ 7 การทำตามเงื่อนไข if if else และ if elif ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับ มาดูสาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้ก็จะเป็นการทำตามเงื่อนไข if การทำตามเงื่อนไข if else การทำตามเงื่อนไข if elif นะครับ จะเป็นอย่างไรมาดู ภาษา Python จะกล่าวถึงการควบคุมการทำงานโปรแกรมด้วยคำสั่ง if if else และ elif นะเพื่อให้โปรแกรมสามารถทำงานซับซ้อนและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เครื่องปรับอากาศจะทำงานอัตโนมัติถ้าหากอุณหภูมิในห้องสูงหรือต่ำเกินไป หรือรถยนต์จะแสดงสัญญาณเตือนหากน้ำมันกำลังใกล้จะหมดเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากการกำหนดเงื่อนไขการทำงานให้กับโปรแกรม เงื่อนไขการตัดสินใจ เมื่อกล่าวถึงปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับมนุษย์หรือคอมพิวเตอร์ก็ตาม สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือจะต้องพบเจอกับเงื่อนไข และต้องทำการตัดสินใจอยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อต้องการเดินทางไปที่แห่งหนึ่งระหว่างการเดินทาง พบทางแยกซ้ายและขวาจะเลือกไปทางไหนดีคำตอบนั้นจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขทางไหนดีกว่ากัน สมมติตั้งเงื่อนไขว่าจะพิจารณาจากระยะทางดังนั้นเงื่อนไขที่ตัดสินใจคือ เมื่อเส้นทางซ้ายน้อยกว่าเส้นทาง B แล้วให้เลือกไปทางซ้าย ถ้าไม่เช่นนั้นก็เลือกไปทางขวา <coughs> การทำตามเงื่อนไข if และคำสั่ง if เป็นคำสั่งที่ใช้ควบคุมการทำงานของโปรแกรมที่เป็นพื้นฐานและง่ายที่สุด การใช้คำสั่ง if เพื่อสร้างเงื่อนไขให้โปรแกรมทำงานตามที่ต้องการเมื่อเงื่อนไขนั้นตรงกับที่กำหนด เช่น การตรวจสอบค่าในตัวแปร การกับตัวดำเนินการประเภทต่างๆ ซึ่งเป็นรูปแบบของการใช้งานคำสั่ง if ในภาษา Python if นะตัว expression นะครับตัวนี้เพิ่มก็ตามด้วย statement การใช้คำสั่ง if และ expression เป็นเงื่อนไขที่สร้างจากตัวดำเนินการประเภทต่างๆ ที่เป็น Boolean expression โดยโปรแกรมจะทำงานในบล็อกคำสั่ง if ถ้าเงื่อนไขเป็น true ไม่เช่นนั้นโปรแกรมจะข้ามการทำงานไป ในบล็อกของคำสั่ง if จะประกอบไปด้วยคำสั่งการทำงานของโปรแกรมคำสั่งทั้งหมดในบล็อกจะต้องมีระยะเว้นช่องว่างที่เท่ากัน ต่อไปมาดูตัวอย่างการใช้งานคำสั่ง if ในภาษา Python นะ statement ก็คือคำสั่งหรือชุดคำสั่งที่จะให้ทำงานเมื่อผลการตรวจสอบเงื่อนไขเป็นจริง ในภาษาท่านไม่จำเป็นต้องเขียนคำสั่งไว้ภายในเครื่องหมายวงเล็บปีกา เหมือนภาษา C หรือ Java แต่ Python ใช้ในการย่อหน้าเพื่อแสดงขอบเขตของคำสั่งหรือชุดคำสั่งแทน อันนี้สำคัญนะ การย่อหน้า ถ้าคำสั่งไม่ให้ย่อหน้าและไม่ย่อหน้าก็จะทำการรันไม่ได้ ต้องสังเกตให้ดูดีคำสั่ง if ใช้ในกรณีที่มีตัวอย่างให้ทำงานอยู่เพียงทางเลือกเดียว โดยถ้าตรวจสอบเงื่อนไขและเป็นจริง จึงจะทำงานตามคำสั่ง ดูตัวอย่างที่ 7.1 การใช้ if ในการตรวจสอบค่าในตัวแปร n ว่าเท่ากับ 0 หรือไม่ เนื่องจากค่าในตัวแปรเท่ากับ 10 ทำให้เงื่อนไขเป็นจริง และโปรแกรมทำงานในบล็อกของคำสั่ง if นะแล้วก็ดู n เท่ากับ 10 นะ if เท่ากับ n เท่ากับ 10 ให้ print n เท่ากับ 10 ออกมาเห็นไหมคำสั่ง n เท่ากับ 10 ตัวอย่างที่ 7.2 มีตัวแปร boolean log underscore in เก็บค่าสถานการณ์เข้าสู่ระบบ ได้ทำการตรวจสอบโดยการใช้ตัวดำเนินการ not สำหรับตรวจสอบว่าถ้าหากผู้ใช้ไม่เข้าสู่ระบบ จะแสดงข้อความบอกว่าต้องเข้าระบบก่อนที่จะใช้งาน เกิดออกมา you must log in to continue ให้ log in ก่อน ตัวอย่าง 7.3 <coughs> การตรวจสอบค่าในตัวแปร m ว่าเป็นทั้งจำนวนบวก และจำนวนคู่หรือไม่ถ้าได้ใช้จำนวนการตัวดำเนินการ and เพื่อเชื่อม expression ย่อยทั้งสองและเงื่อนไขเป็นจริงทำให้บล็อกคำสั่ง if ทำงาน <coughs> M ตีค่าออกมานะให้ print นะครับออกมา ตัวอย่าง 7.4 การใช้ if ในการป้อนข้อมูล x เท่ากับ int ให้ input โปรดระบุอายุผู้เข้าชม int ก็คือ integer นะข้อมูลตัวนี้จะเป็นตัวเลขนะครับ ถ้า x น้อยกว่า 18 ให้พิมพ์คำเตือนผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ไม่แนะนำให้เข้าชมกรุณาใช้วิจารณญาณแล้วก็โปรดระบุอายุผู้เข้าชม ถ้าเราพิมพ์คำว่า 15 เข้าไปนะซึ่งต่ำกว่า 18 ก็จะขึ้นคำเตือนนี้มาให้ต่อไปมาดูคำสั่ง if else คำสั่ง if else จะใช้ในกรณีที่มีทางเลือกให้ทำงาน 2 ทางเลือกกันไป โดยการทำงานของคำสั่ง if else จะเริ่มการตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าผลออกมาเป็นจริงจะทำงานตามคำสั่งที่อยู่หลัง if นะแต่ถ้าผลของการตรวจสอบเงื่อนไขเป็นเท็จให้ทำงานตามคำสั่งที่อยู่หลัง else แทน ทางนี้จะต้องมีคำสั่งเครื่องหมายโคลอนด้านหลังสุดในบรรทัดเดียวกับ if else และบรรทัดต่อไปจะต้องมีการย่อหน้าจะใช้แท็บหรือ space bar ก็ได้ โดยปกติจะใช้นะ space bar นะสองเคาะนะครับ ซึ่งโค้ดที่อยู่ในย่อหน้าทั้งหมดก็คือบล็อกที่จะถูกประมวลผลใช่ไหม if อันนี้คือคำสั่งให้ว่าจะต้องมีการย่อหน้าเข้ามา else เครื่องเงื่อนไขมีเครื่องหมายโคลอน แล้วคำสั่งที่จะให้ทำเป็นทำเมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จใช่ไหมจะต้องแตกต่างกันตรงนี้นะมาดูตัวอย่างที่ 7.5 การใช้ if else ตรวจสอบค่าในตัวแปร n ว่าเท่ากับ 10 หรือไม่ เพราะว่าค่าในตัวแปรนั้นเป็น 5 ทำให้เงื่อนไขไม่เป็นจริง โปรแกรมทำงานในบล็อกคำสั่ง else n เท่ากับ 5 if n เท่ากับ 10 ให้ print นะว่า n เท่ากับ 10 แต่ถ้าไม่ใช่ print something เท่ากับ 10นะอันนี้ n เท่ากับ 5 ก็ต้องออกมาตัวนี้นะ ตัวอย่างที่ 7.6 การตรวจสอบชื่อในตัวแปร name ว่าเป็นจูนเป็นจุ๋มหรือไม่ ถ้าเพราะว่าค่าในตัวแปรนั้นเป็นเจนทำให้โปรแกรมทำงานในบล็อกคำสั่ง else นะ name เจน if ถ้าเท่ากับจุ๋มให้พิมพ์ให้จุ๋มแต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้ถามว่า who are you ในที่นี้ไม่ใช่ก็ออกเพราะเป็นเจนก็ถามว่า who are you นะตัวอย่างที่ 7.7 การตรวจสอบว่าหากมีเงินในตัวแปร money มากกว่าหรือเท่ากับ 15,000 จะได้ซื้อ iPad เพราะว่าเงินไม่พอนะโปรแกรมจึงบอกว่าเงินไม่พอที่จะซื้อ เช่น เราบอกว่า money เท่ากับ 10,000 ถ้าเงินน้อยกว่า 15,000 ก็จะพิมพ์คำว่า you can buy iPad แต่ถ้าไม่ใช่นะก็ตอบว่า you don't have money ในที่นี้ก็บอกว่า you don't have อันนี้ก็คือเงินน้อยกว่า 15,000นะก็จะโชว์เข้ามาเนี่ยนะครับ แต่ถ้าอันนี้ถ้ามากกว่า 15,000 ก็จะขึ้นคำว่า you can buy iPad แต่ในนี้มันมีหมื่น 10,000 ก็จะขึ้นว่า you don't have enough คือเงินไม่เพียงพอที่ซื้อ iPad นะตัวอย่างที่ 7.8 การใช้ if else ในการตอบคำถามนะ x in input 1บวก1เท่ากับเท่าไหร่นะถ้าตอบ 2 ก็ถูกต้องแล้ว แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่น่าเชื่อจะมีคนตอบผิดเราลองพิมพ์เท่ากับ 2 ก็ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเราพิมพ์1บวก1เท่ากับ 3 ก็บอกก็ขึ้นคำนี้มาให้ นี่คือการใช้ if else นะอีกตัวอย่างหนึ่ง 7.9 การใช้ if else ในการทำกิจวัตรตอนเช้า เช่นพิมพ์คำว่าอาบน้ำนะ eat เท่ากับ input ทานอาหาร eat บอกว่าใช่ถ้าใช่ก็เดินไปโรงเรียน แต่ถ้าไม่ใช่ก็พ่อไปส่งที่โรงเรียน เป็นต้นเช่นอาบน้ำทานอาหารใช่ ใช่ก็เดินไปโรงเรียน อาบน้ำทานอาหารถ้าบอกไม่ใช่ พ่อไปส่งที่โรงเรียน ต่อไป 7 ตัวอย่าง 7.10 นะการใช้ if else ในการตอบคำถามเช่นเดียวกัน1บวก1เท่ากับเท่าไรถูกต้องนะครับ ไม่เชื่อมันมีคนตอบผิดนะก็ตอบไป อันนี้ตอบ 2 ถูกต้องนะครับ ตัวอย่าง 7.11 การใช้ if else ในการป้อนตัวเลขนะ input ป้อนตัวเลข a b c นะกำหนดค่า if else อันนี้มี 2 ช่องตัว ต่อไปคำการตามเงื่อนไข if else if นะบางครั้งอาจไม่ได้พิจารณาเงื่อนไขที่แบ่งสถานการณ์ออกเป็นเพียง 2 กรณี แต่อาจแบ่งย่อยมากกว่านั้น ในกรณีนั้นใช้แค่ if else ไม่เพียงพอต้องใช้ if else if else ในหลาย ๆ ครั้งอาจจะมีเงื่อนไขมากกว่า 1 เงื่อนไข ตัวอย่าง 7.12 ก็ใช้ if else if ในการกำหนดขอบเขตของการป้อนข้อมูล เห็นไหมครับ ให้ป้อนข้อมูลระหว่าง 1 ถึง 4 นะ ถ้าพิมพ์ 1 ก็ให้ตอบ easy ถ้าพิมพ์ 2 ให้ตอบ medium ถ้าตอบ 3 ก็บอก hard ถ้าตอบ 4 ก็ expert นะ แล้วก็พิมพ์ข้อมูลไม่ถ้านอกจากนี้ถ้าพิมพ์ตัวเลขมากกว่าไม่อยู่1ถึง4ก็บอกว่าป้อนข้อมูลไม่ถูกต้อง เช่น 4 expert ถ้าเราพิมพ์ 6 ขึ้นไปข้อมูลป้อนข้อมูลไม่ถูกต้อง ในกรณีนี้อาจจะไปใช้กับพวกรหัสผ่านนะ ตัวอย่างที่ 7.13 ก็ใช้ if else if ในการตรวจสอบอุณหภูมิของห้อง โดยถ้าอุณหภูมิในห้องน้อยกว่า 15 องศาเซลเซียสให้เปิดฮีเตอร์ ถ้าอุณหภูมิในห้องมากกว่าหรือเท่ากับ 15 องศาเซลเซียส แต่น้อยกว่า 25 องศาเซลเซียสให้ปิดแอร์และปิดฮีเตอร์ ถ้าอุณหภูมิมากกว่า 25 องศาเซลเซียสแต่น้อยกว่า 30 องศาเซลเซียสให้เปิดพัดลม ถ้าสูงกว่านั้นให้ปิดให้เปิดแอร์อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็สั่งใช้คำสั่ง if else if ไปนะครับ เห็นไหมถ้า 10 ให้เปิดฮีเตอร์ ถ้าป้อนข้อมูลว่าอุณหภูมิ 25ล่ะเปิดพัดลม ถ้าป้อนข้อมูล 30 ให้เปิดแอร์อย่างนี้เป็นต้น ตัวอย่างที่ 7.14 โปรแกรมตรวจสอบตัวเลขว่าน้อยกว่าหรือมากกว่าเท่ากับ 0 หลักการก็คือ รับค่าตัวเลขเข้ามาแล้วเอามาแทนตัวแปร x ให้ตัวแปร y เท่ากับ 0 เช็คว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 นะให้ป้อนข้อมูลใช่ไหมถ้า x เท่ากับ y if else ใส่ y นะป้อนข้อมูลถ้า 5 อันนี้ก็คือบอกว่ามากกว่า 0 ตัวอย่างที่ 7.15 โปรแกรมคำนวณเกรดโดยการป้อนข้อมูลเข้าไปให้พิจารณาว่าควรจะได้เท่าไหร่โดยดูจากช่วงคะแนน ป้อนข้อมูลของคุณถ้าคะแนนน้อยกว่า 50 ก็ได้ F ถ้าน้อยกว่า 60 ได้ D น้อยกว่า 70 ได้ C น้อยกว่า 80 ได้ B น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100 คุณได้ A ยินดีด้วย ให้ปริ้นคะแนนไม่ควรเกิน 100 พิมพ์ 49 F เสียใจด้วยพบกันใหม่ปีหน้า ป้อนข้อมูลถ้า 81 ได้ดีมาก ถ้าป้อนข้อมูลมากกว่า 100 คุณบอกว่าคะแนนไม่ควรเกิน 100 นะครับ ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่ 7.16 โปรแกรมการคิดเกรดนะพิมพ์กรอกสกอร์ถ้ามากกว่าเท่ากับ 90 ได้เกรด A มากกว่าเท่ากับ 80 ได้ B มากกว่าเท่ากับ 70 ได้ C มากกว่าเท่ากับ 60 ได้ D นะถ้าต่ำกว่านั้นก็คือ F ถ้าเราตอบ 82 ไปก็จะบอกว่าเกรด B นะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่ 7.17 นะตัวอย่างที่ 7.17 การเลือกเลเวลในการเล่นเกมนะมี 4 ระดับนะ easy medium hard expert อันนี้คือการเล่นเกมก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างก่อนก็จบหน่วยที่ 7 เพียงเท่านี้นะครับ ก็เริ่มสนุกขึ้นละ ก็อีกจะเป็นหน่วยที่ 8 นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันหน่วยที่ 8 นะ สวัสดีครับ